เก้า Continue Pattern นะครับที่นักเทรดจะต้องรู้ก่อนที่จะเข้าตลาด สวัสดีครับ ผม Mixer Krisharlan ครับ Continue Pattern นะครับก็คือเป็น pattern ต่อเนื่องนะครับที่เราจะรู้ได้ไงนะครับว่าถ้าเกิด pattern นี้ราคาจะขึ้นต่อหรือว่าราคาจะลงต่อนะครับผมก็จะสรุปมาสั้นๆ ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับผมด้วย เก้า Continue Pattern นะครับที่ผมใช้เทรดอยู่ ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับไปชมกันเลยนะครับผม pattern แรกนะครับจะเป็น pattern ใช้ชื่อว่านะครับผม invert นะครับ head and shoulder นะครับขาลงนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับคือราคาเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนขาลงมาก่อนแบบนี้ และราคาก็ร่วงลงแบบนี้ฮะหลังจากนั้นนะครับราคาเนี่ยจะทำลักษณะย่อขึ้นไปแบบนี้ และเกิดการยก low นะสังเกตนะเกิดการยก low นะครับและขึ้นไปแบบนี้ ทีนี้สิ่งที่เราทำได้ครับคือเราเนี่ยจะตีเส้น trend line ลักษณะแบบนี้ แต่ทีเนี้ยนะครับผมตอนที่ราคามันขึ้นไปนะครับผมเขาได้ทำ high ต่ำลงแบบนี้นะครับ และ ตอนที่ขึ้นไปเนี่ยไม่สามารถทำ high สูงกว่าได้นะครับ แต่ให้สังเกตนะครับตรงนี้นะคือความต่างของมันเนี่ยอันนี้คือให้เราระมัดระวังนะครับ เมื่อไหร่ที่ราคาไม่สามารถทำ high สูงขึ้นแบบนี้ได้ เขาทำ high ที่ต่ำลงแบบนี้ และเมื่อไหร่ที่เขานะครับทำราคาเนี่ย break เส้น trend line แบบนี้นะครับ โอกาสที่ราคาจะลงต่อแบบนี้นะครับ มีสูงมากๆเลย ทีนี้ครับก็คือถ้าเราเจอรูปแบบ pattern ลักษณะแบบนี้นะฮะสิ่งที่เราทำได้ก็คือ ตอนที่ราคานะครับเขา break trend line ลงมาแบบนี้ และสามารถทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าตรงนี้ได้นะครับเขาจะลงแบบนี้เลยนะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ที่เราจะเห็นได้ว่านะครับราคาเนี่ยเหมือนอะไรนะครับ ตอนแรกเนี่ยเป็นขาลงมาก่อน แต่ว่าลักษณะตอนนี้ดีดขึ้นไป และทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะตีเป็นเทรนขาขึ้นได้ แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะจุดตรงนี้ไม่สามารถที่จะทำ high สูงกว่าเดิมได้ และทำ high ลดต่ำลง หลังจากนั้นและ break trend line ด้วยนะครับ สิ่งที่นะครับราคาเนี่ยหลุดลงมานะครับก็คือหลุดลงมาต่ำกว่า low เดิมนี้ และไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไปเหนือเส้น trend line ก่อนหน้านี้ได้นะครับ ราคาจะปรับตัวลงต่อนะผมอันนี้คือจะเป็นรูปแบบของการเป็นอดีตเนี่ยเป็นขาลงลงมาก่อนนะครับและทำท่าเหมือนจะพักตัวหรือว่าจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้น แต่ไม่สามารถที่จะทำ high นะครับสูงกว่า high เดิมได้ และราคาก็ลดตัวกลับมาเป็นเทรนขาลงเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นนะครับผม invert นะครับ head and shoulder นะครับขาลงนั่นเอง ต่อไปนะครับเป็น pattern ที่สองนะครับ continue pattern ที่สองนะครับก็คือ invert head and shoulder นะครับขาขึ้น อดีตเนี่ยเขาเคยเป็นขาขึ้นมาก่อนนะอ่าเขาจะทำเป็นขาขึ้นมาก่อนแบบนี้ หลังจากนั้นน่ะเขาขึ้นไปแบบนี้ฮะและเขาเนี่ยทำเหมือนว่าอะไรฮะจะเป็นขาลงลงมาแบบนี้ทำให้เรานึกว่าเฮ้ยราคามันกลับเทรนแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วหารู้ไหมว่านะครับเราสามารถตีเป็นเทรนขาลงได้ก็จริงนะครับ แบบนี้นะ แต่บังเอิญหัวตรงนี้นะครับเขาขึ้นไปอีกรอบหนึ่งที่เส้น trend line นะครับและตอนที่ราคาลงมาเนี่ยไม่สามารถทำ low ต่ำลงมาได้อีกและเขาลงแค่นี้ฮะหลังจากนั้นนะครับเขาได้นะครับ break trend line แบบนี้ไปและชนะ high นี้ได้ถ้าชนะ high นี้ได้เมื่อไหร่นะครับราคาจะกลับตัวเป็นลักษณะแบบนี้เลยและจะกลับมาใช้แบบนี้อีกรอบหนึ่งและมีโอกาสที่จะดันขึ้นไปแบบนี้เลยอันนี้คือเป็นเหมือนลักษณะจะเป็นเหมือนสัญญาณหลอกว่าราคาจะทำท่ากลับตัวเป็นขาลงแต่จุดตรงนี้ไม่สามารถทำ low ต่ำกว่าตรงนี้ได้และราคาเนี่ยเบรกเส้น trend line ที่เราตีเส้น trend line ไว้ว่าเราเรามองว่ามันจะเป็นขาลงแต่ไม่ใช่เลยนะครับราคาเบรกขึ้นไปและราคากลับมาใช้บริเวณนะครับที่เขาทำลาย high เดิมที่เขาทำลายไว้แล้วก็ดันขึ้นต่ออันนี้คือคือจะเป็นอีก pattern หนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นบ่อยมากๆเลยนะครับลองเอาไปปรับใช้กันนะต่อไปนะครับเป็น pattern ที่สามนะครับผม pattern นี้เราจะเห็นบ่อยกันมากๆเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยจะใช้วางแผนเทรดให้กับทุกๆคนหน้าเพจบ่อยมากๆเลยนะครับเป็น pattern ลักษณะแบบนี้ครับคือมีแรงซื้อเนี่ยแท่งสีเขียวขึ้นไปแบบนี้ก่อนนะครับและมีการพักตัวแบบนี้นะครับพักตัวเป็นลักษณะแบบนี้นะเราจะเห็นการพักตัวแต่อาจจะไม่ได้สวยเรียงกันแบบนี้นะครับหรืออาจจะเป็นการนะครับพักตัวเป็นการ sideway ที่ไม่ทำ high ที่สูงขึ้นและไม่ทำ low ที่ต่ำลงและหลังจากนั้นนะครับวิธีการสังเกตง่ายๆนะครับผมคือให้เราดูจุดกำเนิดนะครับต้นกำเนิดของมันเนี่ยมันมีแท่งแรงซื้อขึ้นมาก่อนหรือเปล่าถ้ามันมีแท่งแรงซื้อนะครับหรือว่าแท่งเขียวๆเนี่ยสูงๆมาก่อนหน้าแล้วเกิดการพักตัวแบบนี้นะครับโอกาสที่ราคาจะดีดขึ้นไปลักษณะแบบนี้มีสูงมากๆเลยนะครับซึ่งเนี่ยถ้าเราเจอการพักตัวแบบนี้นะครับให้เราเนี่ยตีกรอบแบบนี้ไว้รอเลยนะครับ และรอราคาเบรกตรงนี้ฮะแล้วเวลาการเบรกเนี่ยจะต้องเบรกเป็นแท่งสีเขียวๆขึ้นไปนะครับหลังจากนั้นเราจะหาจังหวะเข้าเทรดและก็ขึ้นไปข้างบนนะครับและไปหาโซนถัดไปนั่นเอง pattern ที่สามนะครับผมผมจะใช้ชื่อ pattern นี้ว่านะฮะ Rally Base Rally นะครับต่อไปนะครับผมเป็น pattern ที่สี่นะครับผมก็เป็น pattern ที่เราเห็นกันบ่อยมากๆเหมือนกันนะครับอดีตเนี่ยจะเป็นขาลงมาก่อนแบบนี้ฮะและเกิดการพักตัวนะครับอาจจะพักตัวที่เป็นการพักตัวแบบใกล้ๆเคียงกันนะเอาไว้ง่ายว่าราคาขึ้นลงเนี่ยไม่ทำ high ที่ต่ำลงไม่ทำ low ที่สูงขึ้นก็คือเป็นการพักตัวแบบนี้เลยหลังจากนั้นนะครับเราจะตีกรอบนะครับตีกรอบหลังจากนั้นนะครับให้เราไปดูนะครับต้นกำเนิดที่เขาทำลงมาถ้าแท่งนี้เป็นแท่งสีแดงๆพุ่งลงมาเลยนะครับโอกาสที่ราคาจะลงต่อมีสูงมากๆฉะนั้นก็คือว่าเราจะเข้าก็ต่อเมื่อราคามันเบรกตรงนี้ครับเบรกกรอบตรงนี้ให้ราคาเบรกกรอบก่อนนะครับและเราค่อยหาจังหวะเข้าเทรดนะครับการเบรกจะต้องเบรกเป็นแท่งสีแดงเต็มๆแท่งเท่านั้นถ้าไม่เต็มแท่งเกิดการลูดไส้กลับก็ยังคงเขาก็จะยังคงพักตัวแบบนี้ไปต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าราคาจะเบรกเป็นแท่งสีแดงลงมาแบบแรงๆเลยและราคาก็จะลงต่อแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ผมจะตั้งชื่อว่านะครับ drop base drop นั่นเองนะครับผมต่อไปเป็น pattern ที่ห้านะครับ pattern นี้จะเป็น pattern ลักษณะคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย pattern สามเหลี่ยมเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะครับทีนี้เรามาดู pattern นี้กันนะครับ pattern นี้จะเป็นขาขึ้นมาก่อนและหลังจากนั้นนะผมราคาเนี่ยนะครับจะทำลักษณะแบบนี้ตอนที่ราคามันขึ้นไปเนี่ยไม่สามารถทำ high นะครับสูงกว่า high นี้ได้และตอนที่ราคาลงมานะครับทำ low เท่าเดิมและ high สูงขึ้นอีกนะครับผมและลงมา low เท่าเดิม ทีนี้สิ่งที่เราทำได้นะครับคือเราจะตีเส้นนะครับ ประกบแบบนี้ไปเลยนะฮะ หลังจากนั้นให้เราย้อนกลับไปดูนะครับ pattern ต้นกำเนิดมันนะฮะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นการพักตัวฉะนั้นราคาเนี่ยมีโอกาสที่นะครับเวลาเราจะเข้าเทรดเนี่ยเราจะต้องรอให้ราคาดันขึ้นไปแบบนี้เลยและปิดเขียวเต็มแท่งหลังจากนั้นเราจะย่อเข้ามาแบบนี้และค่อยหาจังหวะเข้าเทรดแบบนี้ครับราคาจะมีโอกาสขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับผมต่อไปนะครับเป็น pattern ที่หกนะครับที่เราเจอกันบ่อยเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะตอนที่ราคาเนี่ยขึ้นไปเป็นขาขึ้นแบบนี้นะครับและราคาลงมาพักตัวลักษณะแบบนี้เลยและตอนที่ราคาขึ้นไปนะครับเขาทำ high ต่ำลงนะฮะและทำ low ต่ำลงแบบนี้ทำ high ต่ำลงนะครับและทำ low ต่ำลงแบบนี้นะฮะและก็ทำ high นะครับต่ำลงอีกนะครับแต่ตอนนี้นะครับให้สังเกตตรงนี้นะครับ low เขาเริ่มยกเขาไม่ทำ low ต่ำกว่าเดิมครับ low เริ่มยกแบบนี้สิ่งที่เราทำได้คือการตีกรอบแบบนี้ครับ ตีกรอบแบบนี้ก่อนนะครับและหลังจากนั้นนะผมเรารอให้ราคาเนี่ยขึ้นไปแบบนี้และเบรกขึ้นไปครับลักษณะ pattern นี้เขาจะเรียกว่า flag นะครับ flag นะครับคือหรือว่า pattern ชายธงนั่นเองนะครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนธงให้เราย้อนกลับไปเหมือนเดิมครับต้นกำเนิดจุดสังเกตเนี่ยให้เรามาดูตรงนี้ครับ low เนี่ยมีโอกาสยกนะครับถ้า low ยกเมื่อไหร่นะครับจุดตอนที่เขาเนี่ยพุ่งขึ้นไปเนี่ยนะฮะมีโอกาสที่เขาจะหลุดแบบแรงมากๆเลยนะครับพุ่งขึ้นไปแบบแบบนี้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง pattern นะครับที่เกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันนะครับผมต่อไปครับผมจะเป็น pattern นะครับ descending นะครับ triangle นะครับผมอ่า triangle แล้วก็เห็นอยู่แล้วครับว่าอ่าชื่อมันบ่งบอกอยู่แล้วเนาะว่าเป็น pattern เป็นสามเหลี่ยมนะครับผมนะฮะฉะนั้นก็คือลักษณะเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมปากปิดนั่นเองราคาเนี่ยจะเป็นขาลงมาก่อนแบบนี้นะครับและราคาเนี่ยเกิดการนะครับพักตัวนะสังเกตตอนพักตัวนะครับให้สังเกตนะตอนพักตัวราคาเนี่ยนะครับลงมาย้ำ low เดิม high ต่ำลงย้ำ low เดิม high ต่ำลงย้ำ low เดิมนะครับแล้วก็ high ต่ำลงลักษณะนี้จะเป็นการบีบตัวนะครับแบบ triangle นะครับก็คือเป็น pattern แบบสามเหลี่ยมเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับทำให้เราสามารถนะครับตีเป็น pattern นี้ได้ฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราย้อนกลับไปนะครับที่จุดต้นกำเนิดนะครับว่ามันมีแรงขายลงมามากน้อยแค่ไหนและหลังจากนั้นนะครับให้เราสังเกตนะครับว่าถ้าตรงนี้นะครับเขาทำ low ต่ำลงจุดที่เราเข้าเนี่ยเราไม่ใช่อยู่ดีๆกดเข้าเลยนะครับไม่ใช่นะครับจะต้องให้เกิดแท่งแดงเทขายลงมาแบบเต็มเต็มแท่งสิ่งที่เราทำได้คือการที่รอราคาย้อนกลับไปนิดนึงที่จุดเดิมและกด sell ลงมาแบบนี้ฮะราคาจะมีโอกาสที่จะลงต่อสูงมากๆเลยแต่ต้องเป็น pattern นี้เท่านั้นนะครับก็คือแท่งแดงต้องปิดแดงเต็มแท่งและเราเอาราคาย้อนกลับไปตอนที่ย้อนกลับไปเนี่ยนะครับจะต้องย้อนกลับมาด้วยแท่งสีแดงจุดนี้ต้องเป็นแท่งสีแดงเท่านั้นนะครับถ้าไม่ได้เป็นแท่งสีแดงเนี่ยราคาจะพุ่งขึ้นไปต่ออีกรอบหนึ่งยังไม่เข้าเงื่อนไขนะครับจะเข้าเงื่อนไขก็ต่อเมื่อรอให้ราคาหลุดตรงนี้เป็นแท่งสีแดงเท่านั้นแล้วเราจะหาจังหวะเข้าเทรดครับต่อไปนะครับอีกหนึ่ง pattern นะครับก็คือจะเป็น pattern ascending นะครับ ascending triangle นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยครับเป็น pattern สามเหลี่ยมนะครับก็คือว่าจะมีนะครับเป็นอดีตเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นมาก่อนนะฮะลักษณะแบบนี้หลังจากนั้นราคานะครับสังเกตนะ ตอนที่ราคาขึ้นไปนะครับเขาทำ high เท่าเดิมและทำการ low เนี่ยยกขึ้นและขึ้นไปทำ high เท่าเดิม low ยกขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญคือจะต้องไม่หลุด low นี้นะครับจะต้องไม่หลุด low นี้และจะต้องไม่หลุด low นี้ไม่ไม่หลุด low นี้นะครับและตอนที่ราคาลงมาก็ต้องไม่หลุด low นี้นะฮะจะต้องทำ low ยกขึ้นนะครับและ high เท่าเดิม low ยกขึ้นนะครับผมและ high เท่าเดิมสิ่งที่เราทำได้คือเราจะต้องตีกรอบ ลักษณะแบบนี้ ตีกรอบแบบนี้นะครับ และเรารอราคานะครับให้เบรกขึ้นไปนะครับด้วยแท่งสีเขียวเต็มเต็มแท่งสิ่งที่เราทำได้คือรอราคาย้อนกลับมาเหมือนเดิมครับและจุดตรงนี้จะต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียวเท่านั้นและเราจะรอราคาดันขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมอันนี้จะเป็นอีกหนึ่ง pattern นะครับที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับลองเอาไปปรับใช้ดูนะต่อไปเป็น pattern สุดท้ายนะครับ pattern ที่เป็นลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมปากปิดเป็น pattern ที่หลอกเราบ่อยมากๆเลยนะฮะผมเวลาการเทรดเนี่ยคือเขาจะหลอกเราแบบโอ้โหงงเลยนะฮะไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงดีนะครับแต่สิ่งสำคัญของ pattern นี้นะครับมันจะมีจุดสังเกตของเขาอยู่นะครับผมก็คืออันดับแรกเนี่ยให้เราดูจุดต้นกำเนิดนะครับเช่นสมมุติถ้าตรงนี้นะครับขึ้นไปแบบนี้แสดงว่าจุดต้นกำเนิดเนี่ยเป็นขาขึ้นมาก่อนนะฮะและหลังจากนั้นนะครับตอนที่ตอนที่ราคาร่วงลงมาแบบนี้นะครับเขาไม่สามารถทำ low ต่ำกว่า low นี้ได้นะครับและตอนที่ขึ้นไปเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะทำ high สูงกว่า high นี้ได้นะเขาจะเป็นแบบนี้ครับเขาจะลดแล้วก็ low ไม่สามารถนะครับทำ low ต่ำกว่า low นี้ได้นะและ high ไม่สามารถที่จะทำ high สูงกว่า high นี้ได้นะครับ high กว่าหน้าได้นะเขาจะถูกบีบเป็นแบบนี้ครับบีบแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับสิ่งที่เราทำได้คือการตีเส้น trend line เนี่ยประกบตรง high ทั้งหมดนะครับหรือเราจะตีประกบตรงไส้เทียนหรือว่าเนื้อเทียนก็ได้นะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับตอนที่ราคาเขาสร้างเนี่ยถ้ามีไส้เทียนนะเราตีสามารถตีประกบไส้เทียนไปเลยนะครับตีผ้าไส้เทียนไปเลยและตรงนี้เราก็จะทำให้เราตีแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นครับผมให้เราย้อนกลับไปดูต้นกำเนิดนะครับว่ามันมีแท่งแรงซื้อเนี่ยแท่งเขียวๆเนี่ยสูงๆเนี่ยนะฮะแรงซื้อมากขนาดไหนนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องให้ราคานะครับมันทำลาย high นี้คือเอาง่ายๆว่าเบรกเส้น trend line ทั้งหมดออกไปได้นะครับสิ่งที่เราทำได้คือเหมือนเดิมเลยครับปิดแท่งเขียวเต็มแท่งนะครับและรอราคาย้อนกลับมาที่บริเวณนี้นะครับแท่งนี้ต้องเป็นแท่งสีเขียวนะครับถ้าเป็นแท่งสีแดงนะครับราคายังคงอยู่ในกรอบนี้บีบไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเมื่อไหร่ที่ราคาย้อนกลับมาแล้วเป็นแท่งสีเขียวๆนะครับเปิดขึ้นมาเนี่ยเราหาจังหวะเข้าได้เลยนะครับเพราะว่าราคามีโอกาสที่จะดันขึ้นไปแบบนี้เลยอันนี้คือทั้งหมด เก้า Continue Pattern นะครับที่นักเทรดนะครับจะต้องรู้เลยก่อนที่จะเข้าตลาดการเทรดนะครับผมเป็นไงบ้างครับลองเอา pattern ทั้งหมดนี้นะครับไปปรับใช้กันดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมและสำหรับใครนะครับเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์นะสามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับติดตามคลิปวิดีโอถัดไปนะครับว่าผมจะเอาอะไรมาให้ทุกๆคนนะครับผมและสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับสวัสดีครับ